ชั่วโมงที่แล้ว
อ่ะ
ไม่เกิน
สาว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
โปรเจกต์แน่นๆเลยปีหน้าทั้งร้องเพลงซีรีส์หนัง
อุ้ย ใช่ค่ะก็ จริงๆพวกเราก็เพิ่งรู้เรื่องซีรีส์เหมือนกันค่ะพวกเราแบบว่า
ใช่ค่ะ
นับวันตั้งตารอว่าอุ๊ยจะได้เล่นไหมเราจะได้ขึ้น line up ไหมซึ่งเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะทุกคน
เขาไม่ยอมบอกเลย
แนบเนียนมาก ไม่ว่าจะจี้ยังไงก็ตาม
คือแบบหนูลากพี่ไปพี่บอกนึกว่า ตอน blocking เขาก็ไม่ยอมบอกพวกหนูค่ะ
จริงค่ะก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะคะรอติดตาม Star Hunter Project ของ Line Up ปีหน้านะคะซึ่งใกล้แล้ว
ใช่ ก็มีอีกหลายผลงานเลยค่ะยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
แต่อันที่แฟนๆรู้แล้วก็รอคอยมาก็คือพี่หวา
อุ้ยใช่เลย
ค่ะ
Special EP เป็นยังไงคะซุ่มไว้นานขนาดไหนเนี่ย
ก็ Special EP นะคะ ถ่ายทำจบแล้วค่ะ ก็ เรียกว่าโตขึ้นก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
อ่า ทันใจแฟนๆค่ะ ถ่ายปุ๊บ รอ on เลยแป๊บเดียวค่ะ
ถูก
แฟนๆเตรียมตัวยิ้มกรุ่มกริ่มอารมณ์เจาะไปด้วยกัน
ใครที่คิดถึงพี่เกียวกับน้องมะนาวก็ รอติดตามนะคะ
มันปรับปรุงมากน้อยยังไงคะตอนที่กลับไปถ่ายทำ
โอ้ย ต้องเรียกเลยว่า ระหว่างที่เราก่อนที่จะถ่ายทำอะค่ะ เราได้ฝึกพัฒนา skill หลายอย่างมาก
ใช่
มันโตขึ้นยังไง
คือหนูรู้สึกว่ามะนาวดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยขี้เล่นมากเท่าไหร่แล้ว รอเล่น
เขาเก๊กค่ะ
<laughs>
<laughs> เขาเก็บทรงค่ะ เขาก็เหมือนแบบว่าโตขึ้นแบบว่าดู เป็นรุ่นพี่แทน
ก็อยากเป็นพี่นาวบ้างอะไรอย่างงี้
ส่วนเกี๊ยวจากที่แบบคอยวางนะคะ ก็ต้อง เก็บนิดนึงเก็บทรงนิดนึงเพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่ค่ะ
ใช่
แต่ก็แน่นอนเรามีพี่มะนาวก็อุ่นใจแล้วก็เราก็ประพฤติดีอยู่แล้วเป็นเด็กถูกระเบียบ
ค่ะ
มันจะมีกี่ EP ลูก
มี 5 EP ค่ะ ซึ่งใน Special EP นี้เราก็อาจจะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์อะไรที่มาทำให้แบบเกิดการปั่นป่วนนิดหน่อย
แต่ว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะใน 5 EP นี้
ใช่ค่ะ
แต่ใน teaser ที่ปล่อยมามันมีแบบความแอบขมๆหรือเปล่า
อุ้ย
หวานอมขมกลืนปะอุ้ยไม่ใช่
หวานอมขมกลืนก็ ต้องรอดูค่ะ ความรักมัน
มีหลายรสชาติเนาะ
ใช่ มันจะหวานอย่างเดียวก็ไม่ได้
จะเผ็ดอย่างเดียวก็ไม่ได้
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราให้ Special EP เราเป็นรสชาติอะไร
อุ้ย ถ้าคราวที่เราเป็นต้มยำกุ้ง อันนี้อาจจะเป็น
เป็น
มีอะไรที่มันเผ็ดกว่าต้มยำกุ้งบ้าง
รสชาติเกี๊ยวของมะนาว มะนาวของเกี๊ยว
เออ ก็คือ จัดจ้านจีจ๊าด
ใช่ ใครว่าต้มยำกุ้งเด็ดแล้ว เจอมะนาวของเกี๊ยวเกี๊ยวของมะนาวเด็ดยิ่งกว่า
ก็คือติดใจไม่รู้ลืม
โอ้โห
<laughs> เหมือนใครค่ะ
เปิดร้านไหม เราเปิดร้านกันเถอะอย่างงี้ ค่ะ
และการร่วมงานกับโม
หูยพวกหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
อุ้ย
แบบว่าตื่นเต้นมาก คือวันแรกที่ถ่ายกับพี่โมก็คือ เออ <laughs> เกรงเกรส
พี่โมแบบว่าดูแลพวกเราทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
ใช่
เออแนะนำเรื่องการ acting หรือแบบว่าช่วยดูชุดให้เราช่วยดูมุมกล้องช่วยดูทุกอย่าง
ใช่ ในชีวิตประจำวันพี่โมก็เหมือนแม่หนูแล้วตอนนี้
ใช่แบบว่าจะออกงานพี่โมก็จะแบบช่วยดูช่วยสกรีนหลายๆอ่ย่างให้แล้วก็ให้ทิปสอนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช ใช่ค่ะแนะนำพวกหนูเยอะมากค่ะ รัก
อ๋อแล้วก็มีคอนเทนต์ด้วยพี่โมก็แบบช่วยพวกเราทั้งพี่โมและพี่หญิงเลยค่ะ
ช่วยใช่ พี่โมพี่หญิงนี่เหมือนเป็นพ่อแม่ของพวกหนูแล้ว
ใช่
เรียกได้ว่าปีนี้ได้ดูแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
ได้ดูแน่นอนครับ
ทางช่องไหนยังไงบ้าง
อ๋อทางแพลตฟอร์ม WeTV ค่ะแล้วก็แอปสีแดง
ใช่ค่ะ
YouTube จาก Star Hunter นะคะฝากแฟนๆด้วย
รอติดตามนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ VIP
อ่า พูดถึงงานเพลงกันบ้างนะคะเราเป็นแบ่งเป็น
ค่ะ
unit เนาะ
ใช่ค่ะก็ตอนแรกเป็นคอสมอสใช่ไหมคะตอนนี้เรามีการแบ่ง
อืม
unit เป็น unit Sun กับ unit ซิกนัทซึ่งพวกหนูอยู่ใน unit Sun
ทำไมถึงเป็น unit ซันชื่อที่มา
เพราะว่า cause I'm the sun เรามันร้อนแรง
อ่า
อ้าย
S ก็มาได้หลายรูปแบบแบบว่า sunshine shine shine bright like a diamond
แบบปึ้งปังปึ้งปั่ง
ใช U ก็แบบมีความ unique เป็นตัวของเรานะคะแล้วก็ N ก็เป็นแบบ
ใช่ค่ะแล้ว N ก็แบบ
nature อะ new nature คือได้หลายความหมายมากเลยค่ะ
new ด้วย ใช่ค่ะ
แต่ว่ารวมๆแล้วคือกลมกล่อมแล้วทุกคนมี character ที่แบบ
มีเสน่ห์
ชัดเจนมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ของเรามันจะเป็นแบบแนวเพลงยังไงคะกับ unit ซัน
จริงๆพวกหนูตั้งใจให้พวกเราเป็นแบบว่า unit ที่มีความเป็นผู้หญิง strong
อืม ร้อนแรงมั่นใจ เผ็ด
แรงแรง
เจ็ด ซึ่งมีหลาย character มาก
ใช่แต่ว่าที่สำคัญก็คือถ้าอยากอะไรต้องเข้าหาเรานะคะอะไรอย่างงี้
เพลงเรามีส่วนร่วมยังไงกับเพลงบ้าง
อุ๊ย
โอ
คะ
้
คือจริงๆเป็นเพลงที่พวกเราแบบว่าเหมือนคุยกับพี่โปรดิวเซอร์เลยค่ะว่าอยากให้ทิศทางของเพลงเป็นแบบไหนเนื้อหาของเพลงแล้วก็รูปแบบของวง จริงๆพวกดนตรีอะไรอย่างงี้ก็คือคุย
ใช่ค่ะ
reference อะไรอย่างงี้กับพี่เขาด้วยค่ะ
จริงๆเรามีแบบว่าแก้กันหลายครั้งมากเพราะว่าเราอยากทำให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนแบบ
represent
ช่วยออกความคิดเห็นกันตั้งแต่แบบเริ่มเพลงภาพ MV ชุดทุกอย่างเลยก็คือเป็น่ผลงานที่พวกเราทั้ง 5 คนลงมือทำจริงๆค่ะ
ใช ลงมือทำหมดเลยใช่ค่ะ ทุกขั้นตอน
เพลงวงไปแล้วเพลงคู่ของเราจะมีบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
อุ้ย
เพลงคู่
ก็เมื่อปีนี้
โอ้ยเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งปล่อยไปเพลง
ฉ่ำมาก
รักที่แปลว่ารักเป็นเพลงคู่ค่ะก็มีเพลงเดี่ยวของลูกแก้ววานาด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเพลงแน่น
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็คือวงซันมาแล้ว
ๆใช่ที่สำคัญไม่ได้มีมาแค่เพลงเดียวนะคะวงซันรอติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ
เออแบบช้าช้าเร็วกลางกลางอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
แน่น
แสดงว่าอนาคต
ค่ะ
plan ไว้เลยว่าคอนเสิร์ตมาแน่
โอ
คือเรียกว่าถ้ามีอัลบั้มได้พวกหนูยังมีอัลบั้มเลย
้ อ่าก็รอผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์มาได้นะคะ
อ่า
เพราะว่าพวกเราก็คือซ้อมเต้นเมื่อกี้คือโชว์แบบ
เป๊ะ
เออ
พูดไว้ก่อน
เป็นโชว์แรกที่เราได้แบบว่าโชว์แบบ perform เต็มเพลงค่ะครั้งแรก ยังไง
ใช่ค่ะ
MV เราจะปล่อยวันที่ 14 นี้นะคะทุกคน
ใกล้แล้วค่ะทุกคนทันใจเลยก็ฝากแฟนๆด้วยค่ะ
ลง challenge ด้วยไหมคะ
อะไร challenge
มีชวนแฟนๆทำ challenge
แน่นอนค่ะ
อุ้ยแน่นอนเลยค่ะยังไงรอติดตามได้ใน พูดชื่อได้ไหมต๊อกต๊อก
ต๊อกต๊อก Baby Run Challenge นะคะ
ค่ะ
ในแอปหนึ่ง เออ นะอ่ะแล้วก็อะไรหนัง
แก้ว
โอ้ย
หนังใช่ค่ะก็ลูกแก้วจะมีเล่นเรื่องอาคาเด็กค่ะแล้วก็มีพี่ๆศิลปินในค่าย Star Hunter มากมายในที่สุด แก้วนี่แหละ จะเป็นผู้มีฤทธิ์เดชมีพลังเป็นธาตุน้ำอยาก
จะมีพลัง
spoil ก็แฟนๆรอติดตามเลยนะคะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของลูกแก้วแล้วก็พี่ๆหลายๆคนเหมือนกันค่ะก็ ระวังจะโดนเสกให้รัก
โอ้ย
เออ แต่ว่าเปลี่ยน character เลยค่ะ คือถ้าอีกนิดนึงก็คือ spoil หมดเพราะว่าอยากพูดมากแต่ว่าประมาณนี้ก่อนละกัน
จบ
พี่ล้วงละพี่ล้วงละเออมันยังไงสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ หนูอ่ะเข้าไปในโรงเรียนเวทมนต์ค่ะทุกคน
คือจบแล้วนะรู้หมดเรื่องเลย
ซึ่งหนูอ่ะ <laughs> เป็นเลือดบริสุทธิ์
จบทุกคนค่ะแอน
พูดโดยสั้นๆนะคะก็คือเป็น character ที่ fierce ดุดันแล้วก็มีอีโก้
เรารู้ไหมคะเรารู้ไหม
อุ้ยจริงๆเป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนเขาคุย plan กันมาตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้แล้วค่ะก็บอกว่า รู้เรื่องราวมาบ้างค่ะแต่หนูอย่าถามหนูเยอะ ทุกอย่างอย่าถามหนูเยอะขอร้อง ไม่ว่าจะหนังหรือว่าอะไรหนู
เออ
เป็นบุคคลต้องห้ามค่ะ
เออ นี่คือ เรารู้เขาเรียกนะเราสองคนคุยกันทุกเรื่องรู้เรื่องราว
ก็รู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
มีเรื่องอะไรที่ต่างฝ่ายต่างยังไม่รู้ของกันและกันไหมคะ
โห
ยังไม่รู้ว่าพี่มีใจให้หนูหรือเปล่าคะ เอ้ย
พี่ใช่ไหมคะรับบทเป็นพี่ ไม่รู้ว่าน้องมีใจพี่หรือเปล่า
เออ จาก
รักที่มันแปล
นะ
ให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้
ให้เธอหมดไม่มีข้อแม้แต่ว่า
มีการ tie-in เลยตอน นี้
Run Baby Run นะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เนาะฝากแฟนๆละกันปีหน้าโปรเจกต์จุกๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามพวกเราทั้งอันดาวลูกแก้วแล้วก็ค่าย Star Hunter ด้วยนะคะ มีโปรเจกต์พิเศษมากมายเต็มไปหมดแบบทั้งซีรีส์หนังเพลง
หนังซีรีส์เพลง
ค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะพวกเราจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ